สวัสดีกันทุกคนครับ น้องเขยกลับมาจากชลบุรีนะครับ ก็เลยมาสีข้าวนะครับ เครื่องนี้เป็นของไทยท๊อปครับรุ่นใหม่ที่ซื้อมาล่าสุด นะครับ ก่อนหน้านี้จะใช้เป็นของ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ไม่ขอพาดพิงด้วยกัน แต่ก็ทรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าหลังจากที่สีไปข้าวที่เราได้มันจะเป็นข้าวใหม่นะครับ คือตอนแรกที่เราได้เนี่ยมันจะ ตัวนี้มันจะไม่แยกเป็นข้าวที่1ข้าวที่2ข้าวที่3นะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบหักด้วยแหละนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ พอเรามาใช้รุ่นนี้ปรากฏว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดนะครับ ท่านต้องลองไปใช้ด้วยตัวของท่านเอง แต่ว่าในเคสของผมคือโอเคละรุ่นนี้มันค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ การสีก็สีง่ายนะครับ มันจะมี การกรองนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยกรองพวกเศษตะปูเศษอะไรมันก็จะมาลงกันอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไหลลงมา ข้าวก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแบบลงมานะครับเศษตะปูอะไรก็จะกรองลงมาอยู่ตรงนี้ การสีนะครับมีการปรับหัวอยู่ทั้งหมด20 ระดับด้วยกัน นะครับ อันนี้เอาเพียงแค่ระดับ3เท่านั้นนะครับ ข้าวที่ออกมาตามที่เห็น อันนี้คือไม่ได้ปล่อยให้มันลงมาเยอะจนเกินไป เพราะว่า ข้าวพวกนี้เป็นข้าวใหม่ครับ ข้าวใหม่คือมันจะมีความชื้นอยู่นะครับ พอมีความชื้นถ้าในกรณีที่เราสีแบบนี้เนี่ย มันจะไปทำให้หัวขัดเนี่ยเกิดการเหนืด พอเหนืดปุ๊บนะครับ ตอนแรกนะครับ มันจะทำให้แบบ พ่อตาผมสีนี่คือมันติดเลยนะครับแกยังไม่รู้จังหวะมันเท่าไหร่ นะครับถัดจากนั้นก็เนี่ยครับ ปรับให้มันไหลลงมานิดนึง ไม่ได้เยอะมากนะครับ แบบนี้คือข้าวมันก็ไหลขาดช่วงนิดนึง เราต้องขยับตรงนี้ครับ ก็จะไหลลงมา อันนี้คือข้าวที่1ครับ เดี๋ยวเราดูกันใหม่อีกทีนะครับ เนี่ยครับข้าวที่1สวยนะครับ เหมือนกับข้าวที่ขายตามท้องตลาดเลยนะครับ ข้าวที่2ครับ ข้าวที่2จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ คือถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องสีข้าวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย มันจะออกมาข้าวที่1นี้เป็นแบบนี้เลยครับ มันจะไม่ได้แยกออกมาให้มันชัดเจนเหมือนกับเครื่องนี้ครับ เนี่ย แล้วพอมาเป็นข้าวที่3ข้าวที่3ที่จะมีส่วนของรำผสมมาด้วยครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีครับ เราสามารถที่จะใช้หุงได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วน้องเขยผมก็เลยตัดสินใจมาใช้เครื่องนี้แหละ รู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์ดี ครับ พอสีไปสักระยะหนึ่งนะครับ ข้าวที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะ ลงไม่สม่ำเสมอ เราก็ต้องดึงเข้าดึงออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวมันไหลลงมานะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ตอบโจทย์ครับกับการใช้เครื่องสีข้าวรุ่นนี้ อันนี้เป็นข้าวที่2ครับ ข้าวที่2ดูกันอีกทีนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่1นี่ครับข้าวที่1ขนาดข้าวที่นาผมนี่มันผสมเยอะนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค ส่วนในเรื่องของรำก็ตามที่เห็นนะครับ มันจะไม่ค่อยฟุ้งกระจายนะครับ มีตัวบอกโวลต์อะไรชัดเจนครับ ข้าว ก็โอเคนะครับ พาทุกคนมาดูครับหลังจากที่ ซื้อมาแล้วก็ลองเปรียบเทียบใช้กันดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบด้วยเลยครับอันนี้ราคาอาจจะสูงหน่อยครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ เนี่ยครับมันชัดเจนในเรื่องของคุณภาพนะครับ แต่ก็ลองดูหลายๆรุ่นนะครับเพราะทุกวันนี้เครื่องสีข้าวออกมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วก็หลายราคาครับแต่สำหรับผมก็ถือว่าชัดเจนครับ ตรงนี้มันจะเป็นหัวขัดสแตนเลสด้วยเนี่ยสแตนเลสแล้วก็หัวบดก็จะเป็นสแตนเลส บดพวกพริกบดพวก ข้าวคั่วพวกนี้ครับ อันนี้คือข้าวกำลังไหลลงไปเข้าสู่ ตัวโม่ บดข้าวแล้วก็จะออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อย่างที่อธิบายไปครับข้าวผมนี่มันผสมเยอะนะครับแต่โดยรวมการสีออกมาแบบนี้ก็ถือว่ายังสวย นะครับยังดีเลยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ ส่วนรำก็ออกมาทางนู้นครับ